สวัสดีค่ะทุกคนวิกล้องแตกนะเนี่ยเธอ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกล้วยไม้นะคะ คุณครูสมบัติปลูกไว้สวยมากเลยสีสดมากเลย เราอยากจะรู้ว่าเขาแบบว่าไปหามาจากไหน เราอยากไปหามาปลูกมั่งอ่ะ โดนแดดก็ไม่เหี่ยวอ่ะ ทุกคนแบบว่ามากี่วันกี่วันแล้วก็ไม่เหี่ยวมาดูค่ะมาดู เนี่ยเห็นไหมคะทุกคน มันอยู่ตรงนี้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะสีมันก็ไม่ไม่ซีดมันก็ไม่เหี่ยวอ่ะ ดูสิ ดูสิคะมีรากด้วยเนี่ย เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะหนูอยากไปหามาปลูกมั่งอ่ะ มันเป็นแบบกล้วยไม้ที่แบบว่า เนาะดูสิมองไปมองมาก็สวยอ่ะ มันเป็นสีที่แบบอู้ตายแล้ว เห็นไหมคะ แต่ว่าใบอันนี้มันจะสีแบบสีเข้มหน่อยอ่ะ มันน่าจะโดนแดดเยอะไปหน่อยแต่ว่าอันนี้มันเหมือนมันเพิ่งงอก มันเพิ่งงอกออกมา มันก็เลยแบบว่าสีอ่อน สีอ่อนไปหน่อย แต่ว่าดูสิแต่มันมีดอกไม้อะมันมีออกดอกมันออกอะเห็นไหมคะทุกคนเนี่ยดูสิต้นหนึ่งมีตั้งสามสีอะดูมันเป็นไปได้ยังไงอะที่ไหนมีขายบ้างอะคะพาพาหนูไปซื้อหน่อย ดูกอนี้ก็สามสีเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมกอเดียวมีตั้งสามสีมีตั้งสามลายอะดูสิมันช่างมหัศจรรย์ยิ่งนัก โดนแดดก็ไม่เหี่ยวโดนแดดก็ไม่ซีด สุดยอด ปรบมือให้คนปลูกหน่อยค่ะ